อย่าเพิ่งเลี่ยงกันก่อนนะกับการ unbox คือผมบอกเลยว่าช่วงเนี้ยตั้งแต่เห็นคลิปแบบ ไม่ใช่เห็นคลิปโทษทีตั้งแต่เห็นแบบโพสต์ใน Facebook เนี่ยผมพาผมหลอนมากเลยว่าแบบที่กูมีอยู่ครบไหมครบไม่ครบก็เหมือนเดิมนี่กลับมา unbox อีกตัวหนึ่ง เราจะได้ดูเช็คงานไปด้วยนะครับคลิป unbox นี่ก็มีประโยชน์อย่างหนึ่งก็คือให้คุณได้เช็คงานเนื้อพลาสติกก่อนตัดสินใจจะซื้อแล้วกันนะว่ามันคุ้มค่าพอที่จะให้คุณซื้อหรือเปล่านะครับวันนี้เป็นกล่องสีดำที่ผมไม่แน่ใจตัวอ๋อโอเคเปิดกล่องมาที่ผมรู้เลยว่าตัวอะไรผมพูดตรงนะตอนนี้ผมหยิบกล่องไหนได้มาผมก็เอามารีวิวให้คุณดูหมดเลยผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแม่งผมหยิบกล่องตัวห่าอะไรมาเปิดกล่องมาผมเห็น ข้อเท้าอย่างนี้ผมรู้เลยว่ามันคือMGEX Strike Freedom นะครับค่ายจีนอันนี้เป็นบอกเลยว่าเป็นของก๊อปนะครับก๊อปบันไดเลยก๊อปแท้ๆเลยหน้าด้านๆเลยแล้วก๊อปมาดีไหมมาหาคำตอบกันเดี๋ยวผมขอยกลงข้างล่างเหมือนเดิมนะครับกล่องใหญ่โมเดลที่ทำกล่องใหญ่เบ้อเริ่มเทิมเลย หยิบมาดูแผงแรกนะครับกับสีขาว ชิ้นส่วนครบไหมครบไม่หล่อขาดเนาะอ่ะหล่อไม่ขาดทีนี้ detail เนื้อพลาสติก ผมว่าให้ดูแผงขาวกับสีทองเนี่ยน่าจะได้คำตอบสุดนะครับว่ามันเป็นงานเกรดระดับไหนนะครับแต่ผมดูคร่าวๆแล้วผมว่าผมคิดเอาเองนะไม่น่าจะถึงขั้นแบบพวกอินอีราหรือว่าพวกงานตีลิขสิทธิ์อะเพราะดูจาก detail แล้วมันเส้นลึกแต่ไม่คมใช่ครับเส้นมันลึกแต่ว่าเส้นมันไม่คมเห็นปะไม่เห็นหรอกเนาะ ไฟมันสว่างหมูเองยังมองไม่เห็นเลยในกล้องอ่ะผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวไปตัดแผงแม่งเฟกมาเลยนี่เป็นไง flexible มาจากโรงงานเลยนะครับแผงแม่งเฟกมาเลยพอมาเลยอ่ะ detail คือ detail ไม่ต้องพูดถึงนะมันก๊อป MGEX อ่ะคือถ้าถามว่าต่อมาสวยไหมมันสวยแน่แหละถ้ามันต่อมาเสร็จแล้วแต่ต่อมาดีไหมผมยังไม่ได้ต่อให้คำตอบไม่ได้แต่ถ้าพูดถึงว่ามันทำร่องมาลึกไหมทำเหลี่ยมสันมาคมไหมมันอารมณ์ประมาณดาบันยุคใหม่ประมาณนั้นแล้วกันนะไม่ได้ถึงขั้นดีแบบดีเวอร์แต่ก็ดีพอรับได้นะครับแต่ก็ไม่ได้แย่ถึงขั้นเป็นพวกโมจีนตัวหลักถูกๆมากคือมันยังดีกว่าไอตัวExia Repair 4 ก๊อป Metal Build อะของค่ายอะไรวะอะไรดาด้าปะอันนี้น่าจะดาด้าโมเดลอะ detail มันทำดีกว่านะครับไอ้ดาด้าตัวนี้มันแย่จัดเลยผมบอกให้ไอ้ดาด้าราคาเหมือนซื้อโมเดล high grade ยุคแบบยุคเก่าๆของดาบันเลยอะแต่ว่าอันเนี้ยเหมือนดาบันยุคใหม่แล้วก็เส้นคมดีอะไรดีโทษทีเส้นลึกแต่ว่าไม่คมให้ดูง่ายๆก็จากอันนี้ก็ได้ไม่รู้เห็นเปล่าเอ๊ะอยากให้เห็นจังเลยอุ้ยข้างหลังมันยุบยับอย่างนี้เหรอเพื่ออะไรวะอ่ะเนี่ยดูชิ้นเนี้ยที่ไม่รู้เห็นไหมสว่างไปเนาะเดี๋ยวผมให้ดูแผงสีแล้วกัน detail อะเอาเป็นว่าดาบันอะดาบันแบบยุคใหม่ๆอะแต่ว่าไม่ได้ดีเวอร์ๆอะคือไม่ได้ดีถ้าหากว่าให้ความคมชัดของ detail ไล่ระดับ1ถึง5ผมให้สัก3ให้สัก3ไม่ได้สูงให้ดูแผงสีผมจะได้ให้คุณดูร่องมันนี่น่าจะเห็นชัดเจน แผงครบไหมไล่แผงดูก่อนนะครับอันนี้ครบอันนี้ก็น่าจะครบนะนี่มาอีก2แผง4แผงนะเนี่ยชิ้นนี้ชัดเจนปะดูนี่นะครับเนี่ยผมว่าชิ้นเนี้ยชัดเจนสุดคุณจะเห็นว่า detail มันลึกอยู่แต่ว่าไม่ได้คมไม่ได้เส้นคมแบบกริบเหมือนพวก In Era หรือว่าไอ้พวกแบบ SNAA พวกนั้นนะครับเนี่ยเห็นไหมถามว่า detail มันทำมาดีไหมมันก็ทำมาดี ลึกดีแต่ว่าเส้นมันไม่ได้คมเหลี่ยมสันไม่ได้คมไม่ได้คัดเหลี่ยมสันได้คมขนาดนั้นเพราะว่ามันเกิดจากการที่มันปั๊มบล็อกหล่อนะต้องเข้าใจมันเป็นงานก๊อปอะมันน่าจะเกิดจากการปั๊มบล็อกหล่อมันทำให้เนียนไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าคุณออกแบบเองอะเวลาการกัด CNC ของตัวบล็อกหล่อของโรงงานอะถ้าหากว่าคุณออกแบบเองอ่ะมันจะละเอียดไงแต่พอมันเป็นงานก๊อปอ่ะมันละเอียดยากนะครับมันจะทำให้เหมือนเลยยากวิธีที่ทำให้เหมือนเลยคือเขาต้องเอาชิ้นส่วนแต่ละชิ้นไปแล้วก็ขึ้นโมเดลใหม่ซึ่งแบบนั้นอ่ะมันจะทำให้ต้นทุนของตัวโมเดลต่อตัวมันสูงขึ้นไปอีกนะเพราะว่าคุณต้องออกแบบไม่รู้ตั้งกี่ชิ้นส่วนเพื่อที่จะไปกัด CNC บล็อกหล่อนะครับเพราะงั้นเขาก็จะใช้วิธีการปั๊มบล็อกอย่างเงี้ยแหละซึ่งผลที่ได้มันก็แล้วแต่ความสามารถคนแล้วกันนะแต่จะทำให้มันเนียนเลยอ่ะเป็นไปไม่ได้หรอกเหมือนคุณจะก๊อป part ชิ้นส่วนอ่ะผมเคยสอนวิธีการก๊อปชิ้นส่วนอยู่แล้วคือคุณจะก๊อปชิ้นส่วนออกมาให้มันเนียนแบบ 100% เลยมันเป็นไปไม่ได้เว้ยมันยากมากอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเขาจะแกะออกมาให้มันได้ 100% เลยมันเป็นเรื่องยากมากผมก็ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้เขาใช้วิธีในไหนในการปั๊มบล็อกกันนะแกะบล็อกกันแต่ว่าผมน่าจะเดี๋ยวนี้มันคงเป็นแบบ 3D สแกนแล้วมั้งใช่ไหมก็คงเอาเครื่องเลเซอร์มายิงสแกนแล้วก็แก้นู่นแก้นี่เอานิดหน่อยนะครับแต่ถ้าถามว่า 100% ไหมไม่ 100% อยู่แล้วนะครับยังไงก็สู้ของแท้ไม่ได้แล้วก็สู้พวก original จีนไม่ได้ด้วยนะครับไม่มีทางสู้ได้อันนี้แบบแผงสีทองชุบ แม่งให้ผมพูดตรงๆไหมผมเห็นหลายคนอวยกันจังเลยว่ามันดีมากอะแต่ ชุบมาอย่างเหี้ยเลยพูดตรงๆอ่ะไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่แบบผมรับไม่ได้ว่ะผมไม่ค่อยชอบงานชุบอย่างเงี้ยคุณดูเอาแล้วกันว่าเนี่ยอย่างช่วงเนี้ยมันก็ส้มจัดเลยเห็นไหมมันจะไม่ใช่สีทองอยู่แล้วมันจะเป็นสีส้มอยู่แล้วมันก็ fade ไปบางชิ้นแม่งสีไม่เสมอกันอ่ะอย่างช่วงปลายเงี้ยสีมันจะเข้มมากเลยช่วงตรงกลางเงี้ยสีจะอ่อนหน่อยคือ fade ชิ้นส่วนมัน fade อ่ะ <laughs> มันไม่เสมอกันน่ะมันทำไม่เสมออ่ะนี่มึงทำมา2ชั้นแล้วเนี่ยมันน่าจะพ่นมา2 layer นะครับเนี่ยคุณเห็นตรงกลางเนี่ยมันไม่เป็นสีเงินเว้ยตรงกลางมันเป็นสีเงินส่วนริมเอานี่แม่งหลุด <laughs> แม่งลอกด้วยนี่ไม่ต้องขูดเลยนี่เห็นข้างในเลยข้างในเป็น part สีทองเห็นปะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น runner มันเป็นสีทองเห็นปะทองแล้วมันก็พ่นด้วยโครเมียมทับแล้วมันก็ตบด้วยสีทองน่าจะเป็น clear ทอง clear gold อีกทีนึงซึ่งพอทำแบบนี้แล้วชิ้นส่วนมันจะหนาขึ้นแน่นอนและ <laughs> คุณดูในร่องนี้เอาก็ได้เนี่ยคุณไม่ต้องคาดหวังอะไรนะเนี่ยคุณเห็นปะนี่มันพ่นมาไม่ครบยังเป็นสีเงินอยู่เลยเห็นปะเนี่ยมันยัง fade เป็นสีเงินอยู่เลยก็ไม่ต้องคาดหวังนะครับว่าไอ้ part สีทองชุบอย่างนี้มันจะดีผมบอกเลยว่าไม่ดีไม่ดี <laughs> แต่โชคดีที่ไอ้ชิ้นพวกนี้ส่วนมากจะเป็นโครงในเพราะฉะนั้นเลยไม่ค่อยมีปัญหาเวลาต่อเสร็จแล้วมันจะโดนเกราะบังซะหมดนะครับจะเห็นอยู่แค่บางส่วน อย่างแย่เลยว่ะโอ้โหดีนะผมไม่สั่งตัวที่เป็น Midnight Coat อ่ะมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นสีดำล้วนที่มันทำออกมาแบบก๊อปตัว limited ตัว Midnight Coat อ่ะขนาดอันนี้มันยัง coat มาไม่ดีเลยเนี่ยสีทองแม่งแบบไม่เสมอกันอ่ะอันเนี้ยดูดิคุณจะสังเกตเลยอันนี้เข้มอันนี้เข้มอันนี้อ่อนเห็นปะเนี่ยเข้มเข้มมาอ่อนแล้วก็ไปเข้มปะมันไม่ใช่เกิดจากแสงนะเว้ยมันเป็นอย่างนี้จริงๆเนี่ยแล้วยิ่ง ไอ้ส่วนที่มันเข้า detail ไปลึกๆอย่างเงี้ยบางทีมันพ่นไม่ถึงด้วยอ่ะเนี่ยอย่างตรงเนี้ยยังมีมองแล้วยังเป็นสีเงินอยู่เลยเนี่ยตรงอันเนี้ยชี้อ่ะมันยังมีความเป็นสีเงินอยู่เลยอ่ะ detail จมแน่นอนนะครับพ่นมา2 layer อย่างเงี้ยยังไงก็จมนะครับแล้วก็ไม่น่าจะใช้ airbrush ปกติพ่นด้วยน่าจะเป็นกา airbrush แบบว่าพวกกา airbrush ใหญ่ๆของแบบหัวมันจะไม่ใช่ 0.3 0.5 ผมว่ามันน่าจะเป็นหัวใหญ่ไปเลยอ่ะเขาน่าจะแขวนแล้วก็พ่นหรือไม่ก็อาจจะชุบไปทั้งอันเลยอันนี้ผมไม่รู้วิธีการเขานะแต่ดูจากสีแล้วอ่ะพ่นว่ะเพราะว่าถ้าหากว่ามันชุบอ่ะมันจะมีความเยิ้มอันนี้น่าจะพ่นนะวันผมรู้สึกว่าพ่นแล้วพ่นฉ่ำด้วยพ่นซะฉ่ำมากแล้วจนแบบนั่นแหละสีมันหนามันหนามากเลยอันนี้ครบจริงๆมาบ่นเรื่องแผงเฉยเลยผมมี MGEX ของ Bandai อยู่นะพอดีว่าไปกดมาได้ราคาพิเศษจากแอปส้มนะครับแล้วผมบอกเลยว่างานดีจัดคนละเรื่องเหมือนกันเลยนะครับผมคงไม่ต้องพูดแล้วล่ะสีทองพ่นมันก็คงได้ประมาณนี้นะครับ detail ก็นะสี detail พอมันโดนพ่นแล้วมันจะจมๆนิดนึงเนาะเส้นมันจะไม่ค่อยลึกแล้วก็จะไม่ค่อยคมเพราะว่ามันใช้ airbrush หัวใหญ่พ่นไม่ได้สวยเมื่อกี้เล่าต่อถึงไหนคือผมมีของแท้อยู่แล้วผมอ่ะยังไม่ได้ต่อแต่ผมแอบแกะแผงมาแล้วแล้วผมบอกเลยว่า Bandai อ่ะโคตรเนียนเลยพวก coating สีอ่ะของ Bandai อ่ะอันนี้ต้องยอมรับว่าไม่ว่าจีนอ่ะมันจะพัฒนาดียังไงแต่เวลาเจองานที่มันต้อง coating สีมาคือมันสู้ Bandai ไม่ได้ Bandai แม่ง coating สีมาโคตรดีเลยอันนี้เป็น part สีเทา detail เหมือนกันกับไอตัว part ทุก part อ่ะคือมันก็นะเส้นลึกไม่คมเส้นลึกเหลี่ยมสันเกือบจะคมความคมของเหลี่ยมสันผมให้3ประมาณสัก3เต็ม5นะหล่อเต็มหล่อขาดบ้างไหมไม่รู้นะแต่ว่าเช็คชิ้นส่วนให้ครบก่อนแล้วกันเพราะหล่อขาดนี่อันนี้มันเห็นได้ชัดเจนอยู่แล้วว่ามันความผิดพลาดของโรงงานนะครับยังไงเราไปทำให้มันหล่อขาดไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าถ้าชิ้นส่วนหายนี่มันแก้ไม่ได้นะทุกซองนะครับจะสามารถเปิดออกได้แบบซองขนมเลยอย่างเงี้ยคือแม่งมึงไม่ต้องซีลมาก็ได้มึงทำอย่างเงี้ยมึงใส่ซองมาให้กูก็ได้เนี่ยเห็นไหมคือถ้าชิ้นส่วนหลุดหายอยู่ในกล่องก็คือหายอยู่ในกล่องเลยคุณไม่รู้เรื่องหรอกคุณไม่รู้ตัวทุกอันคือผมไม่ต้องใช้กรรไกรตัดเลยอ่ะผมแค่แบบ บี้มันเหมือนซองเนี่ยผมแค่กางมาแค่นี้เนี่ยแม่งออกมาแล้วอ่ะคือชิ้นส่วนแม่งน่าจะหายเสี่ยงหายมากเลยอย่างเงี้ยอันนี้ครบนี้4อันครบปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้นี่มึงหล่อได้เหี้ยมาก <laughs> หลายคนบอกมันดีนะผมบอกเลยว่าอันนี้มึงหล่อเกินหรือมึงตั้งใจวะเนี่ยต้องไปเช็คกับของแท้ว่ะผมจำของแท้ไม่ได้แล้วอ่ะผมก็ยังไม่ได้ต่อนะของแท้ว่าต่อโมจิเดี๋ยวหลายคนงงว่าพี่มีของแท้ทำไมไม่เอาของแท้มารีวิวก็คนอื่นเขารีวิวกันไปหมดแล้วไงแล้วของแท้มันก็ไร้ที่ติด้วยไงกูเลยไม่รู้ <laughs> จะให้คุณดูอะไรอ่ะคือถ้าคุณซื้อของแท้อย่างน้อยคุณสบายใจได้ชิ้นส่วนหายยังไงคุณก็เคลมได้หล่อไม่เต็มคุณยังไงก็คุณก็เคลมได้ Bandai ยังไงก็คือ Bandai นะครับซื้อของแท้ดีกว่าสบายใจสุดนะครับผมบอกเลยคุณซื้ออย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ได้มาลุ้นเอาอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันจำไม่ได้ว่ะผมไม่ได้เช็คเพราะว่าของจริงอ่ะผมรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องเช็คอะไรมากแต่ว่าอันเนี้ยผมว่าเหมือนหล่อเกินป่าวะหรือหล่อขาดไหมมันไม่เรียบอะเห็นไหมเนี่ยมันเกินมาอารมณ์ประมาณไอ้นี่เลยอะซากุระฟรีดอมอะเนี่ยเห็นไหมมีโค้งๆเนี่ยเห็นป่าวะแต่มีสองข้างนะอันนี้ก็ไม่ชัวร์เดี๋ยวเช็คอีกแผงก่อนมีเหมือนกันแต่องศามันสองข้างมันเป็นคนละองศาเลยอะจนผมไม่แน่ใจว่าไอ้เชี่ยมันตั้งใจหรือว่ามันไม่ตั้งใจวะมันเป็น defect หรือว่ามันไม่ใช่ defect งงอันนี้ไม่ใช่สีทองโครเมียมแต่ว่าเป็นสีทองแบบเป็นแบบทอง royal gold นะครับอ่ะอันไหนบ่นจะซีลดีแม่งก็ดีเลยดีแบบก็ไม่ได้ดี <laughs> เอามือแงะออกก็อยู่ดีนะครับก็ยังเอามือแงะออกได้อยู่ดีแต่ว่าถ้าคุณจะพ่นสีพวกโครเมียมจีนอ่ะผมบอกเลยว่ายังไงมันก็ไม่ดีนะคือพ่นอย่างนี้มาก็ยังดูโอเคกว่าเนาะเพราะว่ามันพ่นแค่ชั้นเดียวอย่างเงี้ยมันไม่ได้พ่นหลายชั้นนะครับส่วนครบปะเนี่ยอ่ะครบนะเศษสีทองติดมือไม่รู้เห็นไหมในกล้องมีชิ้นส่วนอยากจะหลุดอยู่นะเยอะอยู่แต่ก็ยังไม่หลุดนะครับบิดไปเลยเนี่ยขาดไปแล้วด้วยเป็นทุกอันเลยอ่ะก็ทำใจแผงนี้แผงเดียวกันปะคนละแผง O กับ N อ๋อ N เดียวกันอันนี้ไม่บิดฝั่งนี้ไม่บิดฝั่งนี้บิดไปแล้วอยากจะหลุดแล้วผมไม่ได้ทำนะมันทำมาจากข้างในแต่ว่าชิ้นส่วนครบดีพอมาทาบดูแล้วก็น่าจะไม่มีอันไหนหล่อขาดไม่รู้ยังไม่อยาก confirm เดี๋ยวรอตอนต่อได้รู้กันนะครับ ชิ้นส่วนแม่งเยอะว่ะสีทองตุ่นนี่มันก็ตุ่นจริงๆนะตอนแรกตั้งใจว่าจะทำสีไอ้พวกสีทองพวกเนี้ยแต่คิดไปคิดมาเริ่มขี้เกียจแล้วพอเห็นคุณภาพงานแล้วก็รู้สึกแบบไม่อยากไปลงเวลาแล้วก็เปลืองสีกับงานจีนพวกนี้ด้วยนะครับมันพ่นสีโครงในมันพ่นสีดำมาเหรอเดี๋ยวนะนี่พลาสติกมันใช้ทำไม่ใช่มันมี glitter ว่ะอันนี้มันเป็นแผงสีผมไม่รู้ว่าสีอะไรเรียกว่าสีอะไรสีดำสี นั่นแหละแต่ว่ามันจะมีความแบบมันไม่ใช่สีดำสนิทอ่ะมันไม่ได้ดำขมับสนิทมันจะแบบออก gunmetal หน่อยอ่ะมันจะพอเอาคุณส่องสะท้อนแสงมันจะแอบมี glitter นิดนึงอ่ะไม่รู้เห็นไหมนะครับในกล้องแต่ว่าด้วยตามันจะเหมือนแบบพลาสติกที่ใส่ นั่นแหละผงสะท้อนแสงเขาเรียกว่าอะไรวะมันมี glitter อ่ะมันจะวิ้งวิ้งวิ้งหน่อยอ่ะแต่ว่าไม่ได้เยอะแต่ถ้าสังเกตดูดีๆจะเห็นมันจะลักษณะเหมือนแบบ part สีดำที่โดนฝุ่นจับแต่จริงๆมันไม่ได้โดนฝุ่นจับมันคือเนื้อพลาสติกที่เป็นตั้งใจใส่ผงสีเงินเข้ามานั่นแหละตรงกลางนี่ที่อะไรวะนี่คืออะไรไอจุดหล่อจุดฉีดพลาสติกเหรอ <laughs> นูนขนาดนี้เหรอแล้วเบี้ยวอะไรขนาดนี้ชิ้นส่วนครบปะเนี่ยดูแล้วครบดีนะครับเก็บสีดำอันนี้แอบทำดีอยู่นะแต่ว่าก็ยังหล่อไม่เนียนนะครับเพราะว่าเป็นงานก๊อปทำใจในบล็อกหล่อได้เลยเก็บยากชิบหายเลยเปรตสีขาวนี่ไม่แกะแล้วนะแค่ดูว่าครบไม่ครบก็พอนะครับแล้วก็ช่วยกันดูนะอันไหนผมพลาดไปก็คอมเมนต์ไว้เลยนะผมเองก็ดูไม่ครบหรอกคุณก็ช่วยๆผมดูหน่อยแล้วกันนี่เป็นเขามีไม่มีปากนะเมื่อกี้ปากให้ปากมา2อันนะแผง B เหมือนกันวะเนี่ยมันให้ปากอันนี้เป็นปาก gundam ปากของ Strike Freedom นี่ก็มีเนี่ยมีไม่รู้ทำไมให้มา2อันมันน่าจะ มันเบิ้ลแผงนี้มาให้ก็คิดว่าคงต้องใช้ทั้งคู่หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ถือว่าดีเพราะว่าได้ V-fin ได้เขา2อันก็เผื่อเขาอันนึงหักเพราะว่าดูแล้วเขาแม่งบางมากบางมากๆอ่ะมาดึง part สีดำสีดำทำสวยว่ะเป็นพลาสติกสีดำที่ดำจริงๆดำจริงๆวันนี้ซีลมาดีเว้ยโอเคกรรไกรก็ได้เอากรรไกรไว้ไหนวะเอาหากรรไกรไม่หากรรไกรไม่เจอเฉยตั้งมันแล้วกันเอาใหม่ มาดูกันว่าสีดำจะมาตรฐานขนาดไหนนะครับแต่ว่าอันนี้มึงตั้งใจหรือมึงหล่อไม่เต็มเนี่ยกูไม่รู้เลยแต่มันดูเป็นองศามากๆเป็นรูอย่างนี้เหรอนะโอเค2ชิ้นเหมือนกันพลาสติกอะสีดำอะเหมือนไอ้นี่เลยเว้ยให้คุณนึกถึงตัวที่ผมเกลียดที่สุด หลอดแอสเทรโอเมก้าสีดำแบบนั้นเลยมันเป็นพลาสติกสีดำที่ดำแล้วก็เหมือนจะสวยแต่บางบางบางเชี่ยเชี่ยบางแบบ เหมือนพลาสติกเกรดไม่ค่อยดีเลยนะ <laughs> พูดกันตามตรงนะเกรดมันไม่ค่อยดีเลยนะแต่ไม่เป็นไรนะครับงานจีนนะรับได้อยู่แล้วแหละคุณซื้องานจีนน่ะคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะเจอคุณภาพงานแบบไหนอ่ะผมเชื่อว่าทุกคนน่ะทำใจเรื่องนี้มาก่อนแล้วหลายแผงยังวะหมดยังเนี่ยอันนี้ครบไหมผมขอส่องดูก่อนนะครบไม่ขาดอ่ะสีเหลืองนี่มันสีเหลืองบันไดมากเลย <laughs> ผมเกลียดสีเหลืองนี้ชิบหายผมแม่งโคตรเกลียดเลยสีเหลืองเงี้ยแม่งไม่สวยมันเหลืองตุ่นไม่ใช่แค่ผมหรอกผมเชื่อว่าทุกคนแม่งก็เป็นเหมือนกันสีเทานี้สวยว่ะสีเหมือนแบบ Civic Sonic Grey เหมือนรถ Honda Civic Sonic Grey สวยสวยอันนี้สวยจริงสีนี้โคตรสวยเลยแล้วหล่อมาไม่ค่อยมีนี่ด้วยไม่ค่อยมีรอยพลาสติกไอ้นี่ด้วยเย็นตัวไม่มีหินอ่อนนะครับไม่มี marble ดีสีดำครบไหมเนี่ย2 3 5ครบครบ3 4 5 5 6ครบ อ่ะครบปะสีแดงมันแดงเลือดหมูเลยว่ะเดี๋ยวผมอยากให้คุณเห็นสีใสอะสีใสแม่งแดงแบบกุหลาบมากเลยข้างในมันมีสีใสอยู่1 2 3 3แผงดูทีละแผงนะมีฟองอากาศไหมมี ไม่น่าถามเลยเนี่ยอันนี้มีฟองอากาศอยู่ข้างในนะครับเห็นมาไม่รู้แต่ว่ามีเนี่ยแต่ว่ามีแค่ตรงดาบที่เป็นจุดตายของ part ใสแล้วกันตรงอื่นไม่เห็นนะครับแล้วก็พลาสติกดูแข็งแรงดีไม่ได้เปราะไม่ได้หักง่ายเปราะเหมือนกับไอตัวJMS หรอหรือว่าอะไรนี่กลัวหายมากเลยครบนะแล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นดวงตาก็สวยดีนะครับแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นมาตรฐานแบบสีเคลียร์อันนี้มันมีขุ่นว่ะมันเหมือนจะใสแต่มันยังขุ่นกันคือมันจะแบบมันจะขุ่นๆนิดนึงเนาะไม่ได้เคลียร์แบบพวกนั่นแหละ high-end brand พูดอีกครั้งเดิมนะครับว่าโมกอปคือโมกอปนะครับอย่าคาดหวังคุณภาพเราจะมาบ่นว่ามึงทำไม่ดีหรืออะไรมันก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าคุณทำใจไว้ตั้งแต่ตอนที่คุณจ่ายเงินจะซื้อมันแล้วว่ามันของก๊อปนะครับเราก็บ่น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 กันไปได้เท่านั้นแหละ <laughs> ถามว่าทำอะไรได้ก็มันทำไม่ได้อะคุณซื้อของแบบนี้คุณก็อย่าคาดหวังในคุณภาพที่มันจะดีกว่านี้มันให้ตาแบบใสแล้วก็ให้ตาแบบสีทองมาด้วยเนี่ยตาสีทองแล้วก็ดูชิ้นส่วนน่าจะครบดีนะครับแต่ว่าเขาบีฟินอันนี้ให้มาอันเดียวนะหวาดเสียวจะหายจะหักระวังนะครับเขาสีขาวมีมาให้2อันนะครับใช้ได้ไม่มีปัญหาแต่ว่าตัวเขาสีทองมีมาให้อันเดียวแผงเดียวเพราะฉะนั้นเวลาต่อระวังนะครับระมัดระวังนะครับเพราะว่าเขาบางมากนะ MGEX เนี่ยอันนี้ก็ครบดีนะครับเป็นแผงเขาเรียกว่าอะไรนะ Action Base ด้านในมี Metal Sticker ด้วยเหรออันนี้คือ Metal Sticker นะครับเป็นลักษณะเดียวกันกับของบันไดแต่ว่าคุณภาพจะเป็นยังไงผมยังไม่รู้นะแต่ว่าของบันไดอ่ะค่อนข้างดีตัว Metal Sticker อันเนี้ยตัวนี้เป็น Metallic นะครับเป็นแบบ Sticker Foil แล้วก็มี Water Decal ให้ก็โอเคนี่คือ Shield Beam Shield 2อันนะครับโล่แสงสุดท้ายที่อยู่ในกล่องคือเดี๋ยวนะ <laughs> มึงหมดงบไปกับการทำมึงหมดงบไปกับการทำเล่มไอ้นี่ปะเนี่ยเฮ้ยทำไมเล่มมันดี <laughs> ดูดิเล่มแม่งทำดีเล่มแม่งทำดีเกินอะ <laughs> เล่มใบต่อแม่งทำโคตรดีเลยไอ้ตรงนี้ผมเห็นว่าเขาว่ามันมีปัญหากันไอ้ตรงจอยตัวนี้นะครับไอ้ตรงจอยตรงปีกเนี่ยให้ระวังนะฮะเห็นว่าหักกันมาเยอะแล้วก็ผมคงต้องอาจจะต้องหยอดน้ำยาอะไรอย่างนี้แต่ว่าปีกมันต้องกางได้เนาะตัวเนี้ยปัญหาก็คือถ้าคุณใส่น้ำยาหล่อลื่นเข้าไปพวกวัสลีนหรือว่าอะไรก็ตามปัญหาที่ตามมาก็คือมันอาจจะทรงตัวให้ปีกอยู่ในทรงแปลกๆไม่ค่อยได้นะครับไม่ค่อยสวยเพราะงั้นวิธีที่ดีก็คงจะต้องเป็นขวา เหลาเดือยคว้านรูนิดนึงนะครับนิดนึงอาจจะไม่เยอะอาจจะนิดนึงนะครับต้องทำกันหน่อยแต่ว่าจะใส่สารหล่อลื่นพวกวัสลีนหรือว่า น้ำมันเนี่ยผมแนะนำว่าอย่าเสี่ยงดีกว่าเนาะเพราะว่าปีกมันต้องกางแล้วมันต้องยกบางทีมันต้องอยู่หลายองศานะครับก็เดี๋ยวมัน จะให้ตัวไม่ได้เอาจะลื่นนะครับมันจะไม่มี friction แต่คู่มือ คู่มือมึงใช้กระดาษดีดี <laughs> ผมบอกเลยแม่งดีแม่งใช้กระดาษดีกว่าไอ้นี่อีกอะไอ้ที่มาพร้อมฟินิกอะมันชื่ออะไรนะอโพคาลิปอะ <laughs> ไอ้เชี่ยเอ้ยมึงโอ้โหมันกระดาษแบบนิตยสารเลยนะมึงก๊อปเล่มมาโคตรดีเลย <laughs> อ่ะจบไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวไอ้เจ้าตัวโทษทีไม่ใช่รีวิวการ unbox ไอ้ตัวMGEX จีนนะครับStrike Freedom ไม่มันชื่อค่ายอะไรวะผมจำไม่ได้แล้วแม่งไม่บอกค่ายไม่บอกอะไรด้วยแม่งดำทั้งกล่องเลยคือกะแบบก๊อปขายตัวเดียวเลยมั้งชิบหายแล้วก็ปิดโรงงานเลยปิดบริษัทเลย <laughs> นะครับ อ่ะก็จบไว้ที่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับสุดท้ายนี้สิ่งที่จะฝากไว้ก็คือเงินอยู่ที่คุณนะครับคุณเป็นคนตัดสินใจที่จะซื้อของเองนะครับถ้าคุณต้องการคุณภาพไปซื้อบันไดนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับความพึงพอใจแล้วก็มันอยู่ของมันแล้วแต่คนนะความพึงพอใจนะครับก็อย่าไปจัดกันหรืออย่าไปเถียงกันเรื่องแบบโมแท้โมปลอมเลยนะครับก็ นะพูดไปมันก็ไม่ดีอีกอะพูดเรื่องนี้ผมไม่น่าพูดเรื่องนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับค่อนข้าง delicate นะพูดยากมากเลยคือถ้าผมบอกว่าทรัพยากรของแต่ละคนมันมีไม่เท่ากันบางคนอยากได้ MGEX แต่ว่า ไม่มีเงินซื้อของแท้ก็เลยต้องไปซื้อของปลอมอย่างนี้มันก็ดูน่าเกลียดมันก็ดู มันดูแบบไม่เหมาะสมกับคนที่ซื้อโมแท้หรือเปล่าแล้วก็ดูเขาเรียกว่าอะไรอะดูไม่ให้เกียรติกับบันไดเลยนะครับเพราะว่ามันไปซื้อของปลอมอะเนาะแต่สุดท้ายแล้วผมก็เชื่อว่าถึงผมไม่ซื้อถึงคุณอีกหลายคนไม่ซื้อมันก็ยังมีคนซื้ออยู่ดีอ่ะมันไม่หมดไปจากโลกหรอกนะก็อย่าไปทะเลาะกันเรื่องแบบนี้เลยผมเห็นในกลุ่มมา 2-3 วันแล้วเรื่องพวกนี้นะบางทีมันก็จะมีแพรมขึ้นมาในกลุ่มโมจีนเนาะเพราะงั้นอยู่ที่ความพึงพอใจของแต่ละคนแล้วกันเงินคุณอยู่กระเป๋าคุณเลือกซื้อเอาเองอยากได้งานดียังไงก็สู้บันไดไม่ได้อยากประหยัดเงินก็ต้องรับข้อเสียให้ได้แล้วก็คงไม่ต้องมาบ่นว่าแบบเอ้ยซื้ออันนี้ไม่ดีเลยอันนั้นไม่ดีเลยอย่างนี้ไม่ดีเลยก็คุณต้องทำใจได้ตั้งแต่คุณตัดสินใจจะซื้อมันแล้วว่ามันเป็นของปลอมเนาะนะก็เท่านี้แล้วกันนะครับสุดท้ายก็ just enjoy your model นะครับแค่มีความสุขกับการต่อโมเดลของคุณก็พอแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ